สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้สนอง วรรณษาสิพาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวไทยและก็รถเกี่ยวข้าวของประเทศเกาหลีใต้นะครับพี่น้อง ซึ่งผมอยากให้พี่น้องเห็นว่าความแตกต่างระหว่างรถเกี่ยวข้าว
เบิ่งจ้าๆเลยพี่น้อง
ของไทยและก็ของเกาหลีนี่มันแตกต่างกันจังไดนะครับ
เบิ่งจ้าๆเลยว่า วิธีการเกี่ยวของรถบ้านนี่เป็นไงครับ
แต่ก่อนอื่นนี่ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับคลิปดีๆนะครับจากคุณชัยณรงค์นะครับ FC จากเมืองไทยส่งคลิป
มันตัดแบบแบตเตอรี่เลยเด้
รถเกี่ยวข้าวของไทยมาให้ดูให้ชมนะครับพี่น้อง ซึ่งผมเองผมก็บ่เคยเห็นอีหลีนั่นแหละนะครับจักสิว่าจังไดมันคนบ่เคยเห็นก็คือบ่เคยเห็นนะครับ ผมบ่เคยเห็นแต่ใน YouTube บ้านผมก็เพิ่งจะมีรถเกี่ยวข้าวเดี๋ยวนี้บ้านผมก็เกือบ10คันแล้วนะครับรถเกี่ยวข้าวในหมู่บ้านของผมนะครับแต่ผมก็บ่ค่อยได้อยู่บ้าน ผมก็เลยบ่ได้เห็นนะครับพี่น้องต้องขอประทานอภัยหลายๆนะครับเด้อสำหรับผมเอาคลิปของรถเกี่ยวข้าวไทยและรถเกี่ยวข้าวเกาหลีมาให้พี่น้องเบิ่งผมบ่ได้มีเจตนาที่จะมาให้พี่น้องคนไทยเฮานี่เปรียบเทียบว่าอันไหนดีกว่ากันหรือไม่ดีกว่ากันนะครับพี่น้องแค่เอามาให้เบิ่งซื่อๆว่ามันแตกต่างกันจังใดนะครับพี่น้อง ซึ่งนี่คือคุณชัยณรงค์ส่งมาให้ผมเบิ่งคลิปของรถไทยเฮานะครับพี่น้องมันก็เป็นลักษณะนี้มันก็เกี่ยวแบบนี้ ของเกาหลีเขาก็เกี่ยวอีกแบบนึงนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นผมบ่ขอเปรียบเทียบว่าดีกว่าหรือบ่ดีกว่า มันก็อยู่ที่คนเกี่ยวคือกัน เพราะคนที่มาคอมเมนต์ผม ถ้าพี่น้องไปอ่านดีๆ จะเห็นว่าการคอมเมนต์นี่ของหลายๆคนนี่ คนไทยบางคนเพิ่นก็บอกว่ารถไทยเฮาเนี่ยเกี่ยวเร็วแต่ว่าก็เอาบ่หมดก็มีนะครับ บางคนก็บอกว่ารถไทยดีกว่าเกี่ยวได้หมดจดนะครับ แต่สำหรับคนประเทศเกาหลีเองก็บ่มีผู้ใดเข้ามาโต้แย้งเพราะเขาคงฟังผมบ่รู้เรื่อง ถ้าเขาฟังรู้เรื่องเขาก็คงจะบอกว่ารถเกาหลีดีกว่าคือเก่าถ้าบางคนไทยจะบอกว่ารถไทยดีกว่านะครับ ซึ่งรถไทยเฮาเอง ผมก็บอกว่าดีอยู่แล้วล่ะนะผมก็เท่าที่ผมเบิ่งผมก็ว่าดีอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะบ่ขอเว้าไป จะบ่ให้มันเป็นข้อโต้แย้งกันในการขัดแย้งกันนะครับ แต่ว่าเพียงจะเอามาให้เบิ่งซื่อว่า ระบบการเกี่ยวมันแตกต่างกันนะครับพี่น้องบ่ให้มาคอมเมนต์ที่แบบว่ามีความแตกแยกเปรียบเทียบกันจนว่าแตกแยกบ่เอานะครับพี่น้องเพียงเอามาให้เบิ่งซื่อๆว่า มันแตกต่างกันแบบนี้การเกี่ยวมันแตกต่างกันแบบนี้ ระบบเกี่ยวแตกต่างกันแบบนี้ จะเอาหมดหรือบ่หมด ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่คนเกี่ยวมากกว่านะครับพี่น้อง เอาไปชมกันนะครับว่าระหว่างรถสองประเทศนี้มันแตกต่างกันจังไดซึ่งในเมืองไทยก็มีคือกันนะครับรถแบบเกาหลีนะครับพี่น้อง เอาเชิญชมได้ครับผม
โอ้ย ประมาณ 10 นาทีแล้วนะ
ตาย โอ้ย เขากอบ่เบิด เขา กอโลมกอบ่เบิดดอกพี่น้อง เบิ่งแล้ว มีส่วนบ่ถืกก็มี เทแล้วบาดนี้
เอาแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้ว เบิ่งจะๆ เลยมื้อนี้ วันนี้ดูกันจะๆ เลยนะครับผม รถเกี่ยวข้าวเกาหลีนะครับผม เนี่ย พ่อใหญ่ใบ พ่อใหญ่ใบบ้างานนะครับพี่น้อง เอ้ย เรานี่โสตายนี่เฮ็ดงานนี่ ว่าน่ะ เบิ่งคักๆ ครับพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวอยู่บ้านเฮาก็มี ผมได้ยินผมไปเบิ่งอยู่ช่อง YouTube ของ ช่องผู้ใดบุมันว่า อยู่ของเมืองไทยก็มีว่าท่าน ยัดใส่รถปึ๊บนั่น นี่ก็หน้าเล่าเด้อนี่หน้าเจ้าของรถครับพี่น้อง นี่คือหน้าเจ้าของรถ เพิ่นสีแล้วหน้าแปลงนี่3 ไร่ 3.75 ไร่นะครับผม3 ไร่กับ750ตารางเมตรได้เข้า5 ตันครับนี่ เอ้ยเบิ่งพี่น้องพ่อใหญ่ใบโซ่ เบิ่งจ้าๆเลยพี่น้อง เบิ่งจ้าๆเลยว่า วิธีการเกี่ยวของรถบ้านนี้เป็นไงครับ มันตัดแบบแบตเตอรี่เลยเด้อ บูกลางเลยพี่น้อง ก็สิอ้อมไปจังไดล่ะบัดนี้ เอ้ยเพิ่นสีออกทางหลังจวดๆเลยพี่น้องเอ้ย เออคักแน่แต่เนาะบัดนี้ สดๆร้อนๆเลยครับพี่น้องเอ้ย เอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย รถเกี่ยวข้าวเกาหลีรถเกี่ยวข้าวญี่ปุ่นนี่ ก็ น่าจะอันเดียวกันครับพี่น้อง นะ แต่ว่าเมืองไทยเฮาบ่นิยมนะครับเมืองไทยเฮาบ่นิยม เมืองไทยเฮาก็จะเป็นรถเกี่ยวข้าวอีกแบบนึงแต่ว่ารถแบบนี้ก็มีอยู่ เฒ่าแก่บอกว่า ถ่ายรูปรถที่ว่าซั่นถ่ายวิดีโอแล้วบ่เพิ่นว่า เอ้ยว่า กำลังเบรกครับพี่น้องตอนนี้เบรกอยู่นี่ตอนนี้ผมเบรกกินกาแฟกินน้ำโค้กน้ำหยังนี่แหละ เฒ่าแก่ได้ว่าไปถ่ายรถที่ว่าซั่นนี่ผมก็เลยมาถ่ายนี่แล้วเราบอกผมมาถ่ายเนาะ เออสุดยอดเลยพี่น้อง อันตามมากับรถคันนี้บ่ เตี้ย นี่ครับพี่น้องมาสุดยอดเลย นี่สีออกมา เฟื่องนี่เขาก็จะมัดอีกมั้งนี่ ซุ่มนี่ อันนี้ก็จะอันนี้เสียไปพันนั่นคือก่อนบ่ โอ้ เขาสิพันเป็นก้อนเป็นก้อนน้อยเนาะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ย
ช่วงนี้เกาหลีก็เร่งเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้อง ค่ารับจ้างเกี่ยวข้าวบ้านนี้เด้อพี่น้องเด้อ ค่าเกี่ยวข้าวบ้านนี้เนาะเกี่ยวแล้วสีพร้อมเนาะรถบ้านนี้นี่ ราคาอยู่ที่ ตันละ 200,000 วอนนะครับพี่น้อง ตันละ 200,000 วอน ตันละ 200,000 วอนก็ประมาณ 5,200 บาทต่อ1,000 กิโล 1,000 กิโล 5,200 บาทนะครับ ผมถามเฒ่าแก่มื้อวานนี้ ถามเฒ่าแก่มื้อวานนี้ว่า ค่าสีนี่ ตันหนึ่งนี่เนาะช่อนกิโลนี่20 มานอน 20 มานอนว่าซั่น 5,000 กว่าบาทครับพี่น้อง เป็นตาสะออนอยู่เด้ แต่ว่าเขาเพิ่นแพงเด้เขาเพิ่นนี่ ตันละ 40,000 50,000 พุ่นเนาะ เขาบ้านเพิ่นตันละ 40,000 50,000 เออ เพื่อนไผล่ะ โอ้เออโอเคโอเคมีอะไรกินบ้าง โอ้โห นี่คืออาหารช่วงเบรกนะครับผม มีอะไรบ้างว่ามาสิ มีน้ำ โค้กสไปซ์ แล้วก็ นมเปรี้ยวแล้วก็โอ้โห ขนม
มักแบบไหน
ทำแบบไรเดียวเอาบัดนี้
มักแบบนี้บ่
สำหรับคลิปนี้สนองวรรณษากะมีบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้นะครับเด้อระหว่างรถไทยและก็รถเกาหลีนะครับรถเกี่ยวข้าวนะครับเด้อผู้ใดมีคอมเมนต์จังใดก็คอมเมนต์ได้นะครับแต่ว่าขออย่าได้ขัดแย้งนะครับเพราะว่าผมแค่เอามาให้เบิ่งซื่อๆเอามาเปรียบเทียบระหว่างการแตกต่างกันความแตกต่างกันนะครับแล้วก็ค่าเกี่ยวข้าวค่ารับจ้างเกี่ยวข้าวของเกาหลีก็ถือว่าแพงนะครับพี่น้อง
ไปมักอันนั้นหวานเฮ้ย ไปมักเป็นทางเป็นทางมา
มื้อนี้สนองวรรณษามาฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยกันทุกคนขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจสนองวรรณษาตลอดมาไผอยู่ไสก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยกันทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด ปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอันนี้แค่เป็นตัวอย่างซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อไม่พี่น้องเบิ่งว่า รถไทยกับรถเกาหลีมันแตกต่างกันแค่นี้บ่ได้มีเจตนาอื่นใดครับขอบคุณครับสวัสดีครับอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์สุภาพเด้ออย่ามาด่าผมเด้อด่าผมผมลบเด้อ